บ่ายนี้เดี๋ยวจะภาคทฤษฎีเหมือนเดิมแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมา สอบท่านอนคว่ำนอนหงายท่านั่ง เอาคนละท่านะเดี๋ยวใครเป็นผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวจะสอบกับอาตมาเพราะว่าลูกศรว่าเรียนไปแล้วว่าไม่มีสอบเดี๋ยวพวกเราไม่เก่งไม่อะไรนะ ไม่เอาไปทำกันเดี๋ยวเราจะทำท่านอนคว่ำหนึ่งคน ท่านอนหงายหนึ่งคนท่านั่งหนึ่งคน เดี๋ยวผู้ชายก็จะทำให้อาตมาเมื่อยมาแล้วทั้งวันแล้วนะ เดี๋ยวผู้ชายนี่จัดอาตมาเลยเอาคืนเลยนะที่อาตมาจัดหนักๆนะพวกเราเอาคืนนะ แล้วผู้หญิงก็เอาลูกศรคืนเลยนะลูกศรที่จัดพวกเราเมื่อกี้เมื่อวานนะแล้วก็ใครที่โดนอะไรนะ หมอรถจัดอะไรโดนหมออะไรนะต้นจัดไปเนี่ยอะไรตอนเดี๋ยวเอาพิษเอาคืนเลยตอนบ่ายเอาคืนพี่เลี้ยงถ้าคอพี่เลี้ยงหลุดไปจากบ่าได้นี่ก็แสดงว่า ไม่ผ่าน <laughs> ต้องเดี๋ยวพี่เลี้ยงเราเอ๊ะโอเคไหมเนี่ยคอทิศทางโอเคไหมอะไรไม่ว่าท่านั่งท่านอนหงายเดี๋ยวใครมั่นใจไม่มั่นใจท่าไหนก็จะเอาท่าไหนก็รอเข้าคิวนะเอาคออกเอวท่านนอนคว่ำนอนหงายท่านั่ง เดี๋ยวเราจะให้ทำทีละคนละคนถ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาสรุปกันว่าเป็นไงบ้างใบประกาศหรือว่าอะไรเนี่ยมอบเนี่ยหรือว่าเรียนจากสำนักบูลิม สำนักนวดแผนไทยบ้านเด่นนี่ออกไปบ้านเด่นเหมือนบ้านดอนนะเปลี่ยนชื่อแล้วบ้านดอนจะเป็นยังไงบ้างนะโอ้รุ่นนี้ต้องรุ่นแรกรุ่นที่หนึ่งนะอย่าให้เสียชื่อบ้านดอนนะถ้า บ้านเด่นอยู่ไหนไม่รู้นะหมอเด่นอยู่บ้านเด่นอยู่โน่นอยู่อุบลนั่นนะ ก็จะมีดอนมีหมอเด่นหมอโดงบ้านดนบ้านดงนี่บ้านดอนแล้วบ้านดันนี่ก็นะสงสัยมีนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้อง พอสอบเสร็จแล้วก็เราก็จะสรุปกันนะสรุปกันว่าเป็นไงบ้างผลออกมาพี่เลี้ยงรอดกี่คน <laughs> ถ้าพี่เลี้ยงไม่รอดนี่แสดงว่าเราก็ไม่ผ่านนะต้องเอาพี่เลี้ยงให้ดีๆนะเดี๋ยวอะไรนะทานข้าวเสร็จเราไปเตรียมกันจะสอบกับใครไปบีบไปนวดเอาใจกันนะ คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวสอบอะไรอะไรทดสอบอะไรไม่เกินบ่ายสามก็เสร็จสรุปอีกไม่เกิน4 โมงนะ วันนี้เราเลิกเช้านะบางคนจะกลับไปจันทร์บางคนก็อาจจะกลับไปบ้านนะเพราะว่าถ้าปล่อยไป 5-6 โมงเย็นกลัวมันจะดึกไปนะเดี๋ยวขับรถขับลาลำบากอันตรายก็อย่างเร็วสุดก็4 โมงเร็วไวๆก็ประมาณ 4 โมงครึ่ง เดี๋ยวเราสรุปเสร็จแล้วมอบใบประกาศบางครั้งเราอยู่ด้วยกันปากกัดตีนถีบมีอะไรอะไรนะ อะไรนะไม่ค่อยอันนี้ก็ขอขมากันอโหสิกรรมให้กันเรากลับไปเราก็จะไม่ได้มีกรรมต่อกันบางทีที่เรามาเจอกันที่นี่สงสัยสร้างกรรมไว้100 ชาติ5 ชาติก่อนเลยต้องมาเจอมาพบปะกันที่นี่นะเดี๋ยวหมดกรรมหมดเวรกันก็ไม่ได้เจอกัน ก็ประมาณนี้นะก็ อะไรก็มอบใบประกาศมอบแล้วก็ ถ่ายรูปหมู่อะไรกันก็ เลิกลานะการเลี้ยงการกินเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาไม่เป็นไรเราเรียนกันมา3 วันเต็มๆปกตินี่ถ้าถามลูกสอนเลยนะไปสอนที่ อะไรนะม.ปทุมอ่ะนะ3 วันว่า2 วันเนี่ยเรียนไม่ได้มากขนาดนี้นะ วันครึ่งใช่ไหมเรียนไม่ได้มากขนาดนี้นะแล้วเราเนี่ยจะมาหมดเปลือกเลยหมดพุงเลยพุงยุบไปเยอะเลยนะไม่มีท่าแล้วแต่มาหมดท่าเลยเหลือแต่ว่าพวกเราจะไปฝึกไม่ฝึกนั่นนะ นะโอเคหายใจลึกๆนะเดี๋ยวเรา แผ่เมตตาพร้อมกันนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนมานะขอให้จำทุกอย่างนะทุกท่านะเราใช้เวลาแค่3 วันเต็มๆนี้เราจำทุกท่าแล้วง่ายมากๆเลยนะแล้วก็จะเอาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ คนไข้ของเราที่รออยู่ทางบ้านนะ ก็สิ่งที่เราได้ ตั้งใจเรียนในวันนี้แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ที่เห็นก็ดีไม่เห็นก็ดี อยู่ทั่วโลกก็ดีเขาจงมีแต่ความสุขความสวัสดีนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ใครสะดวกไหว้พระก็ไหว้พระลาพระกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บ่ายโมงเจอกันอีกทีนะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เคารพนักเรียนทั้งหมด เอาไหมนักเรียน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง เย้ ไฮไฟด้วยโอ้ยคุณทำไมเก่งทำไมสุดยอดทำได้ทุกท่าเลยโอ้ฉลาดจริงๆทำไม่เหลือสักท่าเลยทำได้ทุกท่าเลย
จำได้ทุกท่าแต่จำท่าไม่ได้เลยถามอาจารย์
ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆโลกา สังหรณ์ คุณหมอช่วยดามอกหน่อยแล้วกัน มีความต้องการทางแพทย์จริงๆ